ลำน้ำเสียวเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูลสายเดียวที่ไหลผ่านอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งพื้นที่นี้อยู่ในเขตดินแดนของทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งดินมีคุณสมบัติสามารถนำมาย้อมผ้าได้สีเทานวลสวยงาม กลุ่มแม่บ้านในโครงการส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอศิลาลาด เดิมทีเป็นกลุ่มทอผ้าไหมที่ทั้งปลูกเลี้ยงบ่อนไหม เป็นกลุ่มที่สืบสานกระบวนการทอผ้า ย้อมผ้าไหมมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งได้ประยุกต์เอาดินลำน้ำเสียวมาเป็นวัสดุย้อมผ้าไหม กลายเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่เป็นที่รู้จัก ชาวบ้านใช้เวลากว่า 24 วัน เริ่มต้นจากการเลี้ยงไหม โดยเลี้ยงด้วยใบหม่อน จากนั้นทำการสาวไหมจากรังที่สุกแล้ว ซึ่งการสาวไหมจะสาวด้วยมือเพื่อได้เส้นไหมที่สวยงามละเอียด จากนั้นแยกไหมเพื่อการย้อม ซึ่งถือเป็นความพิเศษของที่นี่ เพราะการย้อมด้วยดินลำน้ำเสียว จะมีวัสดุอื่นไปผสมด้วย อาทิ เปลือกมะขาม ลูกมะขามสุก ใบและเปลือกไม้ยูคาลิปตัส ใบและเปลือกต้นกระโดน ส่วนดินลำน้ำเสียวจะย้อมตอนหลังเพื่อให้ได้สีเทานวล เมื่อได้ผ้าไหมย้อมสีดินลำน้ำเสียวและสีต่างๆแล้ว ก็นำไหมมาตากแห้ง นำไปมัดหมี่ในลวดลายตามที่ลูกค้าต้องการ และเตรียมนำไปทอ ซึ่งคุณสมบัติของผ้าไหมที่นี่จะแน่นทอหนา และการย้อมสีธรรมชาติจะทำให้ผ้าไหมยิ่งใส่นานยิ่งสวยงาม และลวดลายผ้าในแบบต่างๆ ก็ออกมาหรูหรา ซึ่งลายที่นี่จะเน้นทอผ้าลายลูกแก้ว ลายประจำจังหวัดศรีสะเกษก่อนนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆ สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่
เอาเปลือกไม้มาย้อมแล้วก็มี เปลือกยูคาแม่นบ่ ก็เทิงเปลือกเทิงใบมัน แล้วก็เปลือกกระโดนก็เทิงเปียกเทิงใบ แล้วก็เลยเอา บัดพยายามสิย้อม คือว่าย้อมแต่อันนี้มันก็บ่กินแม่นบ่ มันต้องใช้สารส้มใส่นำ ก็เอาส้มบักขามใส่นำพร้อม มันค่อยได้กัน มันค่อยเข้า มันค่อยกินนะ ค่ะ บางก็ผสมเอาดิน เอากรองดินออกซะก่อน กรองดินออกให้มันละเอียด เอาแต่น้ำมัน บัดเราก็เอามาผสมกับไหม ก็แล้วก็มาล้างก็แล้ว คันคือว่าคันต้มบ่ชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็สีมันก็บ่ได้ มันต้องต้มโดนๆเป็นมื้อ